ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับร้านเท่โซล่าเซลล์นะครับ ครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็มีโอกาสนะครับมาติดเป็นชุดดูดน้ำบาดาลนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ชุดใหญ่นะครับ วันนี้เราใช้เป็น6แผงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ชุดประกอบส่งราคาประหยัดนะครับผม ลูกค้าก็ได้ติดต่อมาทางYouTube นะครับ ก็วันนี้เรามาติดอยู่ที่บ้านกุดธาตุนะครับ อำเภอหนองนาคำนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ครับตัวนี้ก็จะเป็นชุดปั๊ม2แรงนะครับของโจไดนะครับ วันนี้เราใช้เป็น6แผงนะครับวันนี้นะครับ ก็ตัวนี้โครงสร้างนะครับลูกค้านะครับได้ทำโครงสร้างเอาไว้นะครับเป็นโครงสร้างเสาปูนนะครับผม ก็ทำไว้ง่ายๆเลยนะครับเป็นโครงสร้างเสาปูนแล้วก็ ใช้เหล็กหน้า3นะครับ ขันน็อตด้านบนนะครับก็เดี๋ยวมาดูระบบแผงของเรานะครับ ครับตัวนี้เป็นแผงตัวใหม่นะครับ แผงตัวใหม่เป็น mono half cell นะครับ ตัวนี้เป็น5 busbar นะครับ mono half cell เป็นขอบบางนะครับเป็น mono half cell ของ ยี่ห้อBQ Solar นะครับ ตัวนี้ของ BQ Solar นะครับ เป็นรุ่นรับแสง2ด้านนะครับตัวนี้นะครับ ของ BQ Solar 420 วัตต์นะครับตัวนี้ที่เราใช้นะครับ มาดูระบบงานของเรานะครับก็ตัวนี้ใช้เป็น ปั๊มของโจไดนะครับผมตัวนี้เป็นโจไดACDC นะครับผมตัวนี้เป็น2ระบบ แบบใช้สวิตช์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบใช้สวิตช์ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดหรือสลับไฟนะครับผม แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ DC นะครับมี surge กันฟ้า แล้วก็เบรกเกอร์ AC ครับผมไว้ สำหรับต่อ เครื่องปั่นไฟนะครับหรือว่าไฟจากการไฟฟ้านะครับผม ก็ตัวนี้นะครับรับประกัน2ปีเต็มนะครับผมของโจไดนะครับ รับประกันทุกกรณีนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับ แรงดันอยู่ที่143โวลต์นะครับผม กระแสอยู่ 8.3 นะครับ กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ 1,900 นะครับผมตอนนี้นะครับที่แผงผลิตได้นะครับ ก็รอบมอเตอร์อยู่ 3,200 นะครับผม ชุดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราติดพัดลมระบายความร้อนนะครับให้ด้วยนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับหน้าร้อนก็ กล่องก็จะร้อนมากนะครับ เราก็มีชุดพัดลมนะครับ ชุดพัดลมระบายความร้อนนะครับ ก็ สำหรับกล่องโจไดก็ชอบมีความร้อนหน่อยนะครับ แล้วก็ติดพัดลมให้ด้วยนะครับ นี่ครับติดพัดลมด้านบนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูระบบน้ำของเรานะครับ ครับผมตัวนี้ก็จะเป็น โจไดนะครับผมสเปคน้ำอยู่ที่15 คิวนะครับ ตัวนี้นะครับ15 คิวต่อชั่วโมงนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าน้ำแรงดีนะครับบ่อนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ACDC 1,500 วัตต์นะครับของโจได น้ำก็พุ่งแรงดีนะครับผม ตัวนี้เป็นบ่อใหม่นะครับผมบ่อใหม่ของลูกค้าก็ เจาะไว้ประมาณเดือนที่แล้วนะครับผม ก็ได้ติดต่อสอบถามนะครับของร้านเรามาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจนะครับให้ทีมงานของเท่โซลาร์เซลล์นะครับ มาติดตั้งนะครับ ก็ตัวนี้เป็นบ่อ6นิ้วนะครับบ่อ6นิ้วลูกค้าเจาะไว้ที่60 เมตรนะครับผม เจาะไว้60 เมตร แล้วก็เปิดทดสอบมาสักพักแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีนะครับผม ตอนนี้นะครับ เที่ยงพอดีแล้วก็ทดสอบน้ำมาประมาณ30 นาทีแล้วนะครับ ตอนแรกก็น้ำดำเลยนะครับเป็นโกโก้เลยนะครับน้ำบ่อนี้นะครับ ก็เพิ่งจะใสนะครับบ่อนี้นะครับ น้ำเพิ่งจะใส ครับก็เปิดแป๊บเดียวนะครับก็ท่วมตรงนี้เลยนะครับ ก็ลูกค้าจะดูดไปไว้สระฝั่งนู้นนะครับผม ไว้สระฝั่งนู้น ก็จะมีสระ 2-3 ลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าให้วัวนะครับ ก็บ่อนี้ก็ถือว่าน้ำดีมากนะครับบ่อนี้นะครับ ตัวนี้เราหย่อนลงไป8ท่อน PVC นะครับผม เป็นท่อออก2นิ้วนะครับเต็มๆเราไม่ได้ลดนะครับ ส่วนโครงสร้างของลูกค้าก็ประมาณนี้นะครับทำง่ายๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่จะ ทำโครงสร้างไว้รอนะครับก็ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับผม โครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับ ใช้เป็น เสาปูนนะครับเสาปูน แล้วก็มี เป็นบ่านะครับแล้วก็ใช้ เหล็กกล่องนะครับเหล็กกล่องหน้า3นะครับขันน็อตได้เลยนะครับ ชุดประกอบส่งของเรานะครับก็จะติดตั้งให้ฟรีด้วยนะครับผม เพียงแค่ลูกค้านะครับเตรียมโครงสร้างไว้นะครับแล้วก็ท่อ PVC นะครับผม นอกนั้นก็ทางร้านเราจะนำมาติดตั้งเลยนะครับ นำมาหมดทุกอย่างนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในระบบโซลาร์เซลล์นะครับดูดน้ำบาดาลนะครับก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมร้านเท่โซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพนะครับผมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับก็ 082-738-4139 นะครับผม วันนี้เราก็จะมาส่งงานเพียงแค่นี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม ฮัลโหลครับ ครับ